สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการวัดน้ำหนักค่ะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ จะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ต้องไปติดตามชมกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการวัดน้ำหนักและการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดกันนะคะ จากเรื่องที่เราได้เรียนมานั้น เราเรียนในเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกันมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นขีดกันบ้าง การนับวัดน้ำหนักเป็นขีดเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้กันนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะคะ อ่าก่อนอื่นเลยวันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้ทำนะคะ ให้นักเรียนเลือกสิ่งของที่มีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมนะคะอ่ะครูมีรูปภาพมาให้ดูองุ่นนะคะ และก็กล้วยนะคะ นักเรียนสังเกตบนหน้าปัดสิคะว่าสิ่งของใดนะคะมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม อ่าตอบได้อย่างไวเลยใช่ไหมคะคำตอบนั่นก็คือกล้วยนั่นเอง ต่อมาค่ะ เลือกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ มากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะอ่ะ ภาพแรกค่ะเป็นลำไยนะคะอ่ะภาพที่สองเป็น ส้มโอนั่นเอง ลำไยหรือส้มโอคะที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัม นักเรียนคิดว่าเป็นภาพไหนเอ่ย เฉลย ส้มโอนั่นเอง ทำไมส้มโอถึงมากกว่าหนึ่งกิโลกรัม สังเกตนะคะว่าลำไยเข็มชี้ไปที่เลขหนึ่ง มันเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม แต่โจทย์ถามว่า สิ่งของใดที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัม ขีดของส้มโอนะคะ เลยเลขหนึ่งไปแล้ว แสดงว่ามันหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนั่นเอง ต่อมานะคะ เลือกสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะอ่ะระหว่าง มะเขือเทศหรือว่าเงาะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพไหนเอ่ย ที่มีน้ำหนักน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เฉลย มะเขือเทศนั่นเองนะคะ ที่มีน้ำหนักน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัม เพราะว่าสังเกตจากอะไร สังเกตจากเงาะนะคะ เข็มชี้ไปที่เลขหนึ่ง แสดงว่ามันหนักหนึ่งกิโลกรัม แต่ สังเกตของมะเขือเทศนะคะ บนหน้าปัดของมะเขือเทศนะ เข็มจะชี้ไปยังไม่ถึงเลขหนึ่งเลย แสดงว่ามันจะจะต้องหนักน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะคะ อ้าว หากเข็มชี้นะคะ อ่านน้ำหนักไม่ตรงกับเลขหนึ่ง สอง หรือสามบนหน้าปัดที่เราได้เรียนมาในเรื่องของการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ถ้าเข็มชี้ไปที่เลขหนึ่งเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ถ้าเข็มชี้ไปที่เลขสองหนักสองกิโลกรัม แต่ถ้ามันไม่ได้ชี้ไปตรงเลข ตรงๆเลยล่ะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งของนั้นหนักเท่าใด วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันในเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นขีดกันเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จำได้ไหมเอ่ย เจ้าเครื่องนี้เรียกว่าอะไร มันคือเครื่องชั่งสปริงนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าบนเครื่องชั่งสปริงประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อ่ะ สังเกตนะคะว่าขีดเล็กๆนะคะ แทนด้วยหนึ่งขีด นะคะ จากศูนย์ไปขีดแรกนะคะ ขีดแรกคือขีดเล็กๆนะคะ แทนด้วยหนึ่งขีด อ่ะ แล้วสังเกตต่อค่ะ ว่า ตรงขีดที่ห้านะคะ มันทำไมเอ่ย มันยาวกว่าขีดอื่น สังเกตระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ จะมีขีดยิบย่อยด้านใน แต่ขีดที่ห้าค่ะ มันจะ ยาวกว่าขีดอื่นนะคะ ตรงนี้ขีดที่ยาวเราแทนด้วยห้าขีดนะคะ หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันว่าครึ่งกิโลกรัมนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะคือ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ซึ่งหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดนั่นเองค่ะ ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ย จะมีขีดทั้งหมดสิบขีดนั่นเองนะคะ สังเกตว่าขีดที่ยาวกว่าเขาระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ย จะแทนด้วยห้าขีดนะคะ หรือครึ่งกิโลกรัมนั่นเอง จำให้ดีนะคะว่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด ท่องให้ขึ้นใจเลยหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด อ่า ทีนี้เมื่อท่องขึ้นใจแล้วครูคาดว่านักเรียนจะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ อ่า เรามาฝึกอ่าน เครื่องชั่งสปริงกันดีกว่า ให้นักเรียนอ่านน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดนะคะ ครูให้มาภาพแรกเป็นการชั่งน้ำหนักของวุ้นเส้นนะคะ เข็มชี้ไปที่เลข เลขหนึ่งนั่นเองนะคะ แสดงว่าวุ้นเส้นหนัก หนึ่งกิโลกรัม หนักหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีด เท่ากับสิบขีดนั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด หรือว่าในหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมีทั้งหมดสิบขีดนั่นเอง ต่อมาค่ะมะเขือเทศค่ะ เข็มชี้ไปที่ ขีดที่หนึ่งนะคะ ขีดที่หนึ่งนะ ไม่ใช่ชี้ไปที่เลขหนึ่ง ชี้ไปแค่ขีดเดียวเอง แสดงว่า มะเขือเทศสองลูกนี้นะคะ หนักเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งขีดนั่นเอง ต่อมานะคะ แตงกวานะคะ เข็มชี้ไปที่ ขีดนะคะ ที่ยังไม่ถึงหนึ่งนั่นเอง แสดงว่ามันยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ นักเรียนก็นับเลยค่ะว่ามัน ถึงขีดที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าจะให้เร็วให้เรานับเริ่มจากขีดที่ห้าก็คือขีดที่มันยาวกว่าขีดอื่นๆนั่นเอง ให้เรานับไปเลยค่ะ ตรงนั้นเป็นห้าขีดแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า แสดงว่าแตงกวากองนี้หนักเก้าขีดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ครูชั่งปลาบ้าง ปรากฏว่า ปรากฏว่าอะไรเอ่ย ปรากฏว่าเข็มมันชี้เลยเลขหนึ่งค่ะ แล้วอ่านอย่างไรล่ะ ถ้ามันเลยเลขหนึ่ง แสดงว่ามันหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ ปลานะคะจึงหนักเท่ากับสิบเอ็ดขีดนะคะ หรือหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดนั่นเอง ถ้ามันเลยเลขหนึ่งนะคะ แสดงว่ามันหนักเกินหนึ่งกิโลกรัมแล้วให้เรานับเป็นหนึ่งกิโลกรัมก่อน และนับขีดที่เหลือนะคะ ซึ่งมันเกินมาหนึ่งขีด แสดงว่าเราอ่านได้ว่าเป็นหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีด ถ้ามันเลยมาสองขีดนะคะ เลยเลขหนึ่งมาสองขีด เราจะอ่านว่าหนึ่งกิโลกรัมสองขีดนะคะ ถ้ามันเลยเลขหนึ่งมาสามขีด เราจะอ่านว่าหนึ่งกิโลกรัม สามขีดนั่นเอง หรือเราจะนับเป็นขีดเลยก็ได้นะคะ จำได้ไหมที่ครูให้ท่องว่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดนะคะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดนะ แล้วเราก็นับขีดต่อไปค่ะ เป็นขีดที่สิบเอ็ดนั่นเอง มันเลยมาหนึ่งขีดใช่ไหมคะ จากสิบแล้วก็เป็นสิบเอ็ดนั่นเอง แสดงว่าปลาหนักสิบเอ็ดขีด หรืออ่านได้อีกอย่างหนึ่งว่าหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดนั่นเอง ต่อมาค่ะ ครูชั่งแตงโมกันบ้าง เข็มไปชี้ที่เลข เลขสองนะคะ จากที่เราเคยได้เรียนมาในเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นกิโล เราจะต้องอ่านว่าสองกิโลกรัมใช่ไหมคะ แต่ครูจะให้นักเรียนอ่านเป็นขีดก่อนค่ะ ได้ทั้งหมดกี่ขีดเอ่ย ถ้าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดแล้ว แต่เข็มมันชี้ไปอีก เพิ่มไปอีกหนึ่งกิโลกรัมก็คือจากหนึ่งเป็นสองใช่ไหมคะ เพิ่มไปอีกหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหม แสดงว่ามันต้องเพิ่มไปอีกกี่ขีด สิบขีดนะคะ จากถ้ามันถึงที่เลขหนึ่งมันคือสิบขีด นับเพิ่มไปอีกสิบขีดก็จะคือเลขสองใช่ไหมคะ นับจากสิบขีดนะคะ บวกไปอีกสิบขีดก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ขีดนั่นเอง แสดงว่าแตงโมนะคะหนัก ยี่สิบ ขีดหรือ เรียกง่ายๆว่า สอง กิโลกรัมก็ได้ค่ะ อ่า ครูมีคำถามนะคะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีด ครูเน้นย้ำมากเลยว่า หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีดนั่นเอง หรือ สิบ ขีดเป็น หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ ใช้หน่วยเป็นอะไรได้บ้างจากที่เราเรียนมานะคะ อ่ะ เราใช้หน่วยเป็นอะไรบ้าง เป็นกิโลกรัมและก็เป็น เป็นขีดนะคะ ในวันนี้เราเรียนเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นขีดนะคะ แต่เมื่อวานเราเรียนเรื่องของการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนั่นเอง เราเรียกได้ทั้งเป็นกิโลกรัมและก็เป็นขีดนะคะ ต่อมาเราจะมาเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดกันบ้างนะคะ ครูชั่งข้าวโพดค่ะ เข็มมันไปชี้ที่ขีดที่เท่าไหร่เอ่ย ขีดที่เจ็ดแสดงว่าข้าวโพดหนัก เจ็ดขีดนั่นเอง แล้วเผือกล่ะคะ ชี้ไปที่ขีดไหนเอ่ย มันเลยเลขหนึ่งใช่ไหม แสดงว่ามันหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ อ่า แต่มันไปชี้ที่เข็ม ชี้ที่อะไรเอ่ย ขีดที่ยาวกว่าขีดอื่นๆ ขีดที่ยาวกว่าขีดอื่นๆ แทนด้วยห้าขีดใช่ไหมคะ แสดงว่ามันอ่านว่าหนึ่งกิโลกรัมห้าขีด หรือเราอ่านเป็นขีดได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด นับต่อไปอีกห้าขีด สิบบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบห้าขีดนั่นเอง แสดงว่าเผือกหนัก สิบห้าขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าข้าวโพดหนักกว่าหรือเบากว่าเผือกคะ ข้าวโพดหนักเจ็ดขีด เผือกหนักสิบห้าขีด นักเรียนคิดว่าข้าวโพดหรือเผือกคะหนักกว่าหรือเบากว่ากัน ใช่แล้วค่ะ ข้าวโพดนะคะ เบากว่าเผือกนั่นเอง เพราะว่าข้าวโพดหนักแค่เจ็ดขีดนะคะ แต่เผือกหนักตั้งสิบห้าขีดใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเบากว่ากันเท่าไหร่นะคะ ข้าวโพดเนี่ยเบากว่าเผือก กี่ขีดเราจะหาได้อย่างไรให้เราเอาเลขมากเป็นตัวตั้งนะคะ นั่นก็คือเลขอะไรเอ่ย เจ็ดกับสิบห้าอะไรมากกว่ากันคะ สิบห้าใช่ไหมคะ ให้เราเอาสิบห้าเป็นตัวตั้ง ลบด้วยเจ็ดนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ อ่าไหนช่วยครูคิดหน่อยว่าสิบห้าลบเจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับแปดนั่นเอง แสดงว่าข้าวโพดนะคะ เบากว่าเผือก แปด ขีดนั่นเอง เห็นไหมคะ อ่า ครูชั่งปูนะคะ เข็มนะคะ เลยไป เลยเลขหนึ่งไปนะคะ นักเรียนคิดว่าจากบนตาชั่งของปูเนี่ย ปูหนักกี่ขีดคะ ถ้าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดให้เรานับต่อไปอีกค่ะว่ามันเกินมากี่ขีด สังเกตว่าเข็มชี้ไปที่ขีดที่ยาวกว่าขีดอื่นๆใช่ไหมคะ ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสอง ขีดที่ยาวกว่าขีดอื่นๆเรานับแทนเป็น ห้าขีดนั่นเอง แสดงว่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดและชี้ไปอีกห้าขีดแสดงว่ามันหนักเท่าไหร่คะ ปูหนักสิบห้าขีดนั่นเอง กุ้งล่ะคะ กุ้งหนักเท่าไหร่เอ่ย อ่า สังเกตที่ขีดที่ห้านะคะ ที่มันยาวกว่าขีดอื่นๆนะคะ ให้เรานับต่อจากห้าขีดไปเลยค่ะ ห้าแล้วหก เจ็ด แสดงว่ากุ้งหนักเจ็ดขีด ต่อมาค่ะ เป็นปลาหมึกนะคะ อ่า เห็นไหมคะว่ามันหนักเท่าไหร่เอ่ย ปลาหมึกหนักเท่าไหร่คะ หนักเก้าขีดนั่นเอง ครูจะถามว่านักเรียนคิดว่าปู ปูคือภาพที่หนึ่งนะคะ ที่หนักสิบห้าขีด ปูนะคะ หนักกว่าหรือเบากว่าปลาหมึกนะคะ อ่า พิจารณาก่อนว่าปูกับปลาหมึกอะไรหนักกว่าหรือเบากว่าคะ ปูหนักกว่าหรือเบากว่าปลาหมึกให้เอาปูเป็นตัวตั้งนะคะ ปูคือสิบห้า สิบห้านะคะ ปลาหมึกหนักเก้าขีด นักเรียนคิดว่า สิบห้า มากกว่าหรือน้อยกว่าเก้าคะ สิบห้าต้องมากกว่าเก้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าปูทำไมคะ ปูหนักกว่าปลาหมึกนั่นเอง เราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าปูหนักกว่าปลาหมึก อ่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันหนักกว่ากันเท่าไหร่นะคะ ปูหนักกว่าปลาหมึกเท่าไหร่ หนักกว่ากี่ขีด เราจะรู้ได้อย่างไร ให้เราเอามาลบกันค่ะ โดยการนำเลขมากนะคะ เป็นตัวตั้ง นั่นก็คือเลขอะไร สิบห้ากับเก้า อะไรมากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ สิบห้า มากกว่า แล้วก็ลบด้วยเก้า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบห้า ลบเก้า เหลือ เหลือ หก นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ปูจึงหนักกว่าหมึก หก ขีดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ครูถามว่ากุ้งหนักกว่าหรือเบากว่าปูนะคะ กุ้งคือภาพที่สองนะคะ ก็คือ ก็คือเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดขีดนั่นเอง กุ้งหนักเจ็ดขีดนะคะ ส่วนปูนะคะหนักเท่าไหร่สิบห้าให้เราเอากุ้งเป็นหลักนะคะ กุ้งหนักกว่าหรือเบากว่าปู นะคะ กุ้งก็คือเจ็ดขีดเจ็ดกับสิบห้าอะไร เจ็ด มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบห้าคะ น้อยกว่าแสดงว่ามันทำไมเอ่ยแสดงว่ามันเบากว่ากุ้งนะคะเบากว่าปูนั่นเองเรารู้แล้วว่ากุ้งเนี่ยหนักแค่เจ็ดขีดซึ่งเบากว่าปูสิบห้าขีดเราจะรู้ได้อย่างไรว่า กุ้งเนี่ย เบากว่าปูกี่ขีดกันแน่ให้เรานำมาลบกันนะคะโดยเอาเลขมากเป็นตัวตั้งนะคะในการลบนะคะจำไว้เสมอเลยว่าให้เราเอาเลขมากเป็นตัวตั้ง อ่ะเจ็ดกับสิบห้าอะไรมากกว่ากันแน่นอนอยู่แล้วค่ะสิบห้ามากกว่านะคะให้เราเอาสิบห้าเป็นตัวตั้งลบด้วยเจ็ดนะคะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบห้าลบเจ็ดเท่ากับ เท่ากับแปดนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะกุ้ง เบากว่าปูแปดขีดนั่นเอง อ่าทีนี้ครูถามใหม่นะคะปลาหมึกนะคะหนักกว่าหรือเบากว่ากุ้งปลาหมึกคือภาพสุดท้ายนะคะ เบากว่าหรือหนักกว่ากุ้งก็คือภาพที่หนึ่งนะคะ เออก็คือภาพที่สองนะคะขออภัยค่ะปลาหมึกนะคะหนักเก้าขีดกุ้งหนักเจ็ดขีด สังเกตนะคะปลาหมึกหนักเก้ากุ้งหนักเจ็ดนะคะ เก้ามากกว่าหรือน้อยกว่าเจ็ดคะ เก้ามากกว่าหรือน้อยกว่าเจ็ด เก้ามากกว่าเจ็ดนะคะแสดงว่าปลาหมึกมันทำไมคะ มันหนักกว่า กุ้งนั่นเองนะคะเราทราบแล้วว่าปลาหมึกเนี่ยหนักกว่ากุ้งเราจะรู้ได้อย่างไรว่าปลาหมึกหนักกว่ากุ้งเท่าไหร่ ให้เราเอามาลบกันใช่ไหมคะเอาเก้านะคะลบด้วย เจ็ดนะคะก็คือน้ำหนักของกุ้งนั่นเองเก้าลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสองนั่นเองดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าปลาหมึกนะคะ หนักกว่ากุ้ง สองขีดนั่นเอง อ่ะต่อมานะคะครูเอามะม่วงช่างบ้างค่ะมะม่วงหนักกี่ขีดเอ่ย อ่าเราเริ่มนับจากขีดที่ห้าเลยค่ะขีดที่ยาวกว่าขีดอื่นๆระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะคะอ่ะขีดที่ยาวกว่าอันอื่นๆเราแทนด้วยห้าขีดใช่ไหมคะนับต่อไปเลยค่ะ จนถึง ตรงที่เข็มชี้ไปนะคะห้าแล้วหก เจ็ดแสดงว่ามะม่วงหนักเจ็ดขีดนะคะต่อไปทับทิมค่ะ ทับทิมหนักเท่าไหร่เอ่ยสิบสี่ขีดนะคะเพราะว่ามันเลยเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะหรือหนึ่งกิโลกรัมของเราเนี่ยหนักเท่ากับสิบขีดเราก็นับต่อไปเลยค่ะว่ามันเกินมากี่ขีดนะคะ ต่อมานะคะ ชมพู่ค่ะ ชี้ไปที่ขีดที่ยาวกว่าขีดอื่นๆ ระหว่างศูนย์กับหนึ่งนั่นก็คือเท่าไหร่เอ่ยห้าขีดนั่นเอง ชมพู่หนักห้าขีดนะคะ ที่นี่ให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกและเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิดนะคะ เขาจะมีข้อความมาให้นะคะ อ่านในข้อที่หนึ่งเลย มะม่วงนะคะ เบากว่า ทับทิมเจ็ดขีด จริงไหมว่ามะม่วงเบากว่าทับทิมพิจารณาค่ะ มะม่วงหนักเท่าไหร่เอ่ย หนักเจ็ดขีด ทับทิมเหรอคะ ทับทิมหนัก สิบสี่ขีด นักเรียนคิดว่า มะม่วงเนี่ยเบากว่าทับทิมหรือเปล่าคะ อ่า สังเกตยังไง สังเกตว่าเจ็ดเนี่ยน้อยกว่าสิบสี่จริงหรือเปล่า ถ้ามันน้อยกว่าแสดงว่ามันเบากว่าถูกต้องไหมคะ อ่า มะม่วงเบากว่าทับทิมจริงไหมคะ ใช่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่า มะม่วงเบากว่าทับทิมเจ็ดขีด ใช่เจ็ดขีดจริงหรือไม่เราหาได้อย่างไร ให้เราเอาเลขมากเป็นตัวตั้งนั่นก็คือสิบสี่ลบกับเจ็ดนั่นเองนะคะ สิบสี่ลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เจ็ดขีดนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อความนี้ถูกต้องนั่นเอง อ่า ต่อมานะคะ ในข้อที่สอง มะม่วงหนักเท่ากับชมพู่จริงไหมคะ มะม่วงหนักเจ็ดขีด ชมพู่หนักห้าขีด มันหนักเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ แสดงว่าข้อนี้ผิดนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อสาม ทับทิมหนักกว่ามะม่วงเจ็ดขีด ทับทิมหนักสิบสี่ขีด มะม่วงหนักเจ็ดขีด อ่ะ นักเรียนพิจารณาว่าทับทิมหนักกว่ามะม่วงจริงไหมคะ สิบสี่มากกว่าเจ็ดถูกต้องไหมคะ ถูกไหม สิบสี่มากกว่าเจ็ด อ่า ถ้ามันมากกว่าแสดงว่ามันทำไมคะ มันหนักกว่าแสดงว่าข้อความนี้ถูกนะคะ แล้วเขาบอกว่าทับทิมหนักกว่ามะม่วงเจ็ดขีด เจ็ดขีดจริงหรือเปล่าให้เรานำมาลบกันนะคะ โดยการเอาสิบสี่ที่เป็นเลขมากนะคะ ลบด้วยเจ็ดนะคะ ก็คือน้ำหนักของมะม่วงนั่นเอง นำสิบสี่นะคะ ไปลบเจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดขีดนั่นเอง ดังนั้นข้อความนี้ ถูกต้องนั่นเองนะคะอ่าสำหรับในเรื่องของการวัดน้ำหนักและการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดคุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนวันนี้เรามีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ เพื่อฝึกและนักเรียนจะได้มีความรู้นะคะ ในการ ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่เผื่อวันไหนเราได้ออกไปตลาดนะคะ เพื่อเราจะได้ดูตาชั่งเป็นนั่นเอง เราจะได้ไม่โดนโกงนั่นเองนะคะอ่ะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะสำหรับแบบฝึกหัดสำหรับการเรียนในเรื่องของการวัดน้ำหนักและการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดในวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สวัสดีค่ะ